อันดับแรกก็คือเพื่อความสวยงาม อันดับที่ 2 ก็คือเพื่อปิดกั้นการเซาะของน้ำที่เราติดหินไว้เนาะน้ำกัดหินหินยังก่อนนะคะ <laughs> ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับ เบนซ์บ้านรักค่ะ แล้วก็
ค่ะน้ำหวานบ้านรักค่ะ
ค่ะน้ำหวานบ้านรัก อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น HR แต่ว่าวันนี้เราจะพาน้องมาออกกล้องเนาะเดี๋ยวดูว่าออกกล้องครั้งแรกของน้องจะเป็นยังไง งั้นเดี๋ยวเบนซ์ขออนุญาตให้ข้อมูลบ้านหลังนี้ก่อนเนาะค่ะบ้านหลังนี้นะคะ รหัส 1BR21021-10 นะคะขีด10 นี่หมายถึงว่าบ้านทรงเนี้ยเราทำมา หลังที่ 10 แล้ว หลังที่ 10 แล้วก็คือเรามีการเปลี่ยนแปลงมาถึง 10 ครั้งเงี้ยเนาะพื้นที่ใช้สอยนะคะ 189 ตารางเมตรค่ะ หน้ากว้าง 14 เมตร ลึก 13.5 เมตรค่ะ 3 นอน 3 น้ำ แล้วก็ 1 ครัว 1 รับแขกค่ะ แล้วก็ 1 ห้องโถง ราคาบ้านจะอยู่ที่ 2,700,000 ค่ะ ถ้าลูกค้าเห็นก็คือราคาบ้าน 1 ชั้นเนี่ยจะค่อนข้างสูงคำว่าสูงเนี่ยเนื่องจากอะไรเนื่องจากพื้นที่เรากว้าง จะเป็นพื้นที่หลังคาค่อนข้างเยอะ แล้วก็พื้นที่โครงสร้างที่ค่อนข้างเยอะเนาะราคาบ้าน 1 ชั้นก็เลยจะไม่ต่างกับบ้าน 2 ชั้นมากเนี่ยค่ะ ถ้าเราเอาไปเทียบกันนะ
โอเคค่ะ งั้นพี่เบ้นพาเข้าไปชมบ้านได้ไหมคะ
เดี๋ยวพี่พารอบบ้านก่อนไหมเดี๋ยวเราได้เดี๋ยวเราพาเดินรอบบ้านกันดีกว่า
อยากเห็นข้างในแล้ว ได้ได้รอบบ้านก่อนก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ
มุมที่เราถ่ายเนี่ยนะคะ มุมนี้จะเป็นมุมหน้าบ้าน มุมหน้าบ้านที่เราเดินเข้ามาปุ๊บเราก็จะเห็นเป็นบันไดขึ้นบ้านเลย บันไดจริงๆอ่ะ ถ้าเป็นในแบบ ลูกค้าสามารถเพิ่มหรือว่าลดได้ในขนาดของบันไดเนาะถ้าเรามองเห็นตอนนี้ก็คือบันไดเราจะกว้าง หลังนี้ก็คือจะขอบันไดกว้างเท่ากับขนาดขึ้นบ้านเลย ก็คือช่องเฉลียงกับบันไดเนี่ยจะเท่ากันเลย กว้างมาก ต่อมาจะเป็นอะไร
เสาบ้าน
<laughs> ใช่ค่ะเป็นเสาแต่ว่าอันเนี้ยเขาจะเรียกว่าเสาโชว์ทำไมถึงเรียกว่าเสาโชว์เพราะขนาดใหญ่กว่าเสาทั่วไปค่ะ คือเราเป็นการก่อหลอกออกมาเนาะเป็นก่อหลอกก็คือทำให้เสาอ่ะมันดูใหญ่ แล้วก็มันเป็นจุดโชว์ของเรา แล้วก็อันเนี้ยจะติดด้วยหินทรายเขาเรียกว่าหินทราย แต่ทรายหินทรายอันนี้เขาจะเรียกว่าอันนี้จะเรียกว่าสีเขียวนะคะ เป็นสีจาก หินธรรมชาติเลยก็คือเป็นสีของหินจริงๆ เราไม่ได้ทำสีให้มันเป็นสีเขียวเนาะค่ะอันนี้ก็จะเป็นระแนงหน้าบ้านระแนงหน้าบ้านนี้อันนี้จะทำจากเหล็กนะคะ เป็นเหล็ก เป็นเหล็กกล่อง เหล็กกล่อง 1 นิ้วคูณ 1 นิ้ว แล้วก็ สารเขาเรียกว่าต่อกันด้วยอันนี้ลายอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ด้วย ไปเห็นที่ไหนมาก็สามารถส่งมาให้เราได้ เราสามารถทำให้มันเป็นลายแบบนั้นได้ แต่ว่าถ้ามันยากถึงขั้นดัดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็น คิดราคากันอีกทีนึงค่ะค่ะเดี๋ยวเราพามาด้านข้างบ้านข้างบ้านของบ้านรัก ถ้าเราสังเกตก็คือมันจะมีบัวมันเป็นของคู่กับบ้านที่บ้านรักมีให้แล้วเนาะในการติดบัวเนี่ยค่ะบัว1ชั้น2ชั้นในการติดบัว อันดับแรกก็คือเพื่อความสวยงาม เพื่อความสวยงามและอันดับที่2ก็คือเพื่อปิดกั้นการเซาะของน้ำที่เราติดหินไว้ เห็นไหมถ้าจะเห็นนี่ก็คือมันจะมีเป็นกรอบปิดเป็นกรอบเนาะก็คือไม่ให้น้ำมันกัดเซาะมาใช่ก็คือหินเราที่แปะอยู่ผนังมันจะอยู่ทนเนาะน้ำกัดหินหินยังก่อนนะคะ <laughs> ไปค่ะ
ค่ะพี่แล้วทำไมผนังถึงเป็นตัวนี้เป็นนูนแล้วตัวนี้เป็นสับนูนนะคะสับในสับนอกอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อทำไมตัวนู้นนูนใช่ไหมแล้วตัวนี้ยุบ
ใช่และตัวนี้
จริงๆเราต้องการให้หลบมุมด้านในถ้าเราเห็นบ้านทั่วไปที่เราเห็นว่าเป็นบ้านบ้านๆเนาะเราจะเห็นว่าด้านนอกเรียบหมดเลยแต่ด้านในเป็นเหลี่ยมเสาใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่ ใช่
เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นข้อแตกต่างที่เราทำไมต้องมีก่อนอกก่อในอันเนี้ยเพื่อไม่ให้ด้านในมันมีเหลี่ยมเสา ให้แบบเราจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้ทั้งหมดทุกมุมของห้องไม่ต้องกลัวว่าจะต้องมาหลบเหลี่ยมเสาหรือจะต้องขยับตู้อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิม อันนี้ ถ้าคนที่ดูไลฟ์สดบ่อยๆนี่จะรู้เลยว่าตรงเนี้ยคือห้องน้ำกระจกทรงเนี้ยแล้วก็ติดหินแบบเนี้ยห้องน้ำแน่นอนเนี่ยแม้กระทั่งห้องน้ำบ้านรักเรายัง มีการตกแต่งเห็นไหม <laughs> ว่าตกแต่งนี่ห้องน้ำแล้วเรายังติดขนาดนี้ติดหินเยอะขนาดนี้
จริง อ่า
อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกไม้เทียมมันทำมาจากซีเมนต์เนี่ยแหละค่ะแต่ว่ามันเป็นลายไม้แล้วพอเราทาสีไม้แบบเนี้ยมันก็จะเป็น feel ไม้เห็นไหมแต่ว่าอายุการใช้งานหรือว่าความทนทานเนี่ยมันจะเท่ากับคอนกรีตที่เราฉาบไปเลยเพราะว่ามันผลิตมาจากคอนกรีตมันมีส่วนผสมของคอนกรีตอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อ ระแนงตรงนี้ล่ะคะอันนี้ระแนงตรงนี้สามารถจะติดแบบนี้ได้หรือว่าสามารถติดกับฟุตบาทได้ไหมคะฟุตบาทหมายถึงข้างชั้นล่างได้ไหม
ถ้าเป็นของบ้านรักนะคะตอนนี้ก็คือเราจะ เขาเรียกว่าบังคับให้ติดที่ผนัง
อืม
ก็คือคำว่าบังคับติดผนังก็คือเราจะไม่เอาลงไปยึดกับฟุตบาทเพราะฟุตบาทไม่มีฐานรากระยะซุดจะไม่เท่ากับตัวบ้านเพราะตัวบ้านเรามีฐานรากเนาะเพื่อที่
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
มันจะเกาะได้ตลอดการซุดของบ้านมันจะมีอยู่แล้วแต่ว่ามันจะแค่หลักมิลมิล2มิล3มิลอันนี้ค่ะระแนง
ค่ะ เลือกสีได้ไหม
เลือกสีได้
ได้โอเค
ระแนงเลือกสีได้ลงสีได้หมดทุกอย่างคือมันจะมีสีธรรมชาติของมันแล้วเราก็จะมาลงสีเพิ่ม อันนี้จะเป็นมุมจากหลังบ้าน เดี๋ยวตากล้องลองถอยไปแล้วก็ดูมุมกว้างๆเลยเดี๋ยวเราจะพูดถึงมุมกว้างๆเลยเนาะหลังบ้านเรายังตกแต่งด้วยมีไม้ฝา
ค่ะ
มีหินแล้วก็ตัดด้วยบัวคือเหมือนกับว่าในการตกแต่งของเราทุกอย่างอ่ะเราจะเพิ่มในทุกๆด้านเราจะใส่ให้ในทุกๆด้านของบ้านเลยไม่ว่าบ้านของลูกค้าจะตั้งอยู่กลางเด่นยังไงก็สวยทุกด้านเลยมาเห็นด้านไหนด้านไหนก็สวยเหมือนกัน แล้วก็ที่เราสังเกตเห็นก็คือจะมีคีบตัวนี้จะเป็นคีบคอสลอเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก คำว่าคอนกรีตเสริมเหล็กก็คือมันแข็งแรงเหมือนกับการเทคานคอนกรีตเลยเทคานคอนกรีตนี้คือมีการเสริมเหล็กแล้วก็เทคอนกรีตที่เราใช้เทโครงสร้างเลยแล้วพอเวลาเรามาเห็นว่ามันตกแต่งแบบนี้ไม่ต้องกลัวมันหักนะคะเราเสริมเหล็กไปแล้วแข็งแรงแน่นอนเรารับประกันอันนี้เขาจะเรียกว่า ตัดด้วยร่อง PVC ร่อง PVC ก็คือทำให้ผนังเราอ่ะมีลูกเล่นถ้าเราเรียบไปเฉยๆอ่ะได้ไหมได้
ได้
แต่เรามีตรงนี้ปุ๊บมันก็ดูเหมือนกับว่าอ๋อมันมีลูกเล่นมันมีการตกแต่งมันมีการตัดเนี่ย
พี่แล้วที่เป็นรูๆนี่คืออะไรคะ
ที่เป็นรูๆบนฝ้าคือช่องระบายอากาศมีไว้เพื่อระบายอากาศใต้หลังคาพอมีอุณหภูมิด้านในปุ๊บมันจะต้องถ่ายเทอ่ะมันจะต้องถ่ายเทออกมาใช่มันจะได้ไม่ไปกดฝ้าเรา
ที่บน ถ่ายเท ตอน อ๋อ ฝ้าจะไม่ได้แตกง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ฝ้าจะไม่แตกง่ายไม่อะไรง่ายก็คือมันจะโฟออกมาอากาศมันจะโฟออกตามช่องนี้เลย หลังบ้านก็จะมีเป็นเฉลียงอันนี้ถ้าในแบบของเราก็คือตรงเนี้ยจะเป็นซักล้างคำว่าซักล้างก็คือออกมาทำอะไรก็ได้จะซักหรือว่าจะล้างก็ได้เขาเรียกว่าซักล้างเนาะก็คือจะออกจากห้องครัวตรงเนี้ยแล้วก็จะมีราวอันนี้ก็จะเรียกว่าราวเป็นราวเหล็กดำในกรณีของราวเหล็กดำก็คือเราสามารถเปลี่ยนได้บางคนอยากได้เป็นสแตนเลสหรือว่าอยากได้เป็นเหล็กอิตาลีอะไรพวกนี้ค่ะสามารถเพิ่มได้แต่ว่าในแบบของเราก็จะเป็นเหล็กดำแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะตรงเนี้ยค่ะมีไว้ทำไมอะคะพี่
อันนี้ถ้าเราสังเกตก็คือจริงๆอ่ะมันสามารถใช้งานได้คือพื้นที่ใต้ถุนมันจะเหลือ พอพื้นที่ใต้ถุนเหลือก็แปลว่าพื้นที่ใต้ถุนสามารถเก็บของได้
ค่ะ
เราก็จะใส่ประตูแต่ถ้าลูกค้าไม่ใส่ประตูหรือว่าไม่เอาช่องสวิตช์จะทำเป็นช่องระบายอากาศเพื่อให้อากาศด้านในอ่ะมันโฟลว์ออกมาเนาะเพราะว่าการที่อากาศไม่ระบายออกมามันจะทำให้ดันพอดันปุ๊บมันจะหาทางออก มุมนี้นะคะจะเป็นถ่ายจากมุมข้างบ้านนะคะทุกคนข้างบ้าน แม่สาวเสื้อลายลายเสือดาวพะนะ <laughs> อันนี้นะคะเป็นน้องน้ำหวานนะ <laughs> ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเหล็กระแนงเหมือนเดิมเหล็กระแนงเราจะมีตกแต่งในทุกๆด้านของบ้านจริงๆเราบอกเลยว่าทุกๆด้านแล้วก็ถ้าลูกค้าไม่เอา เราก็ไม่รู้จะเอาตรงไหนคืนเพราะเราแต่งมาโดยที่มันเราไม่ได้คิดราคาว่า ตรงนี้มันเท่าไหร่เท่าไหร่เงี้ยค่ะถ้าลูกค้าไม่เอาได้นะคะไม่เอาได้แต่เราไม่มีเงินคืนให้เพราะเราไม่รู้ว่าเราเอาตรงไหนมาใส่เหมือนกันแผงนี้นะคะคือหลัง อะไรน้ำหวานหลังอะไร พูด
ห้องน้ำค่ะ
ใช่แล้วค่ะคือห้องน้ำนะคะตรงนี้คือห้องน้ำแล้วดูแผงหินที่เราใส่สิ นี่คือห้องน้ำนะคะเรายังแต่งขนาดนี้อลังการมากอันนี้จะเป็นหิน สีเขียวเหมือนที่เราบอกไปต้นไลฟ์เลยอาจจะมีคนมาไม่ทันเนาะก็คือหินจะเป็นหินสีธรรมชาตินะคะเราไม่ได้ ปรุงแต่งสีเลยเราแค่ทาสีเคลือบเฉยๆนะคะ
ค่ะแล้วเราสามารถเปลี่ยนสีได้ไหมคะ
เราสามารถเปลี่ยนสีได้ แต่เราไม่แนะนำให้เปลี่ยนเพราะว่าหินด้วยธรรมชาติอ่ะมันสวยอยู่แล้วเนาะ
พี่เบนซ์ก็คือระแนงตรงหน้าเราเอามาไว้ตรงข้างนี้ได้ไหมคะ
เราย้ายได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมคะ
ย้ายได้ใช่ค่ะเราสามารถย้ายได้ ในสิ่งที่เราติดไว้รอบบ้านเนี่ยลูกค้าสามารถย้ายตำแหน่งได้
ค่ะ
แต่ในการย้ายตำแหน่งก็จะต้องขัดกับสถาปัตย์นิดนึงนะคะเพราะว่าสถาปัตย์เราดีไซน์มาว่าอยู่ตรงนั้นเราก็จะทำใน
<chuckles>
3D ให้ดูก่อน
ค่ะ
แล้วถ้าลูกค้าโอเค 3D สวยยืนยันเราก็จะทำตาม 3D ที่ลูกค้ายืนยันเลยเหมือนกับเหล็กอันนี้ไม่มีระแนงแต่มีเหล็ก
ค่ะ
มีเหล็กแล้วก็นี่ถัดไปน้ำหวานเห็นไหม
ค่ะ
อันนี้นะคะจะเป็นสีล้อบ ใช่จะเป็นสีล้อบช่วงนี้จะฮิตมากเลยจะเป็นสีล้อบสีล้อบก็คือเป็นสีล้อบจริงๆที่เราป้ายให้มันถ้าสีล้อบเนี่ยมันเกิดมาจากการขัดมันแต่ว่าในการขัดมันอ่ะมันจะมีการแตกร้าวเพราะว่าหน้ามันตึงเราก็เลยแนะนำว่าให้ทำเป็นสีล้อบแบบนี้ดีกว่า
อ๋อ อ๋อค่ะแต่ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นขัดมันเนาะ
หน้ามัน ใช่ค่ะถ้าขัดมันแต่ขัดมันอ่ะเราจะบังคับให้มันเป็นลักษณะแบบนี้ทั้งหมดไม่ได้
ค่ะส่วนใหญ่ ค่ะ
มันจะแบบแตกมันจะแตกเพราะหน้ามันตึงเนาะในการปั่นขัดมันมันจะตึงเนี่ยค่ะอันนี้เคลือบแค่ชั้น2ชั้นแค่นั้นก็คือจะไม่ได้เคลือบจนเงาแต่ถ้าเคลือบจนเงามันจะดำ
อืม
แบบสวยเลย บันไดหน้าบ้านอันเนี้ยเราจะต้องยึดอยู่ที่ว่าลูกค้า นับถือที่คู่หรือคี่อีกทีหนึ่ง
ค่ะโงเห้ง
ค่ะใช่เราจะต้องดูว่าฮวงจุ้ยของลูกค้าเพราะว่าบางคนอ่ะเขาจะนับไม่เหมือนกันเขาจะนับลูกตั้งที่คี่หรือนับลูกตั้งที่คู่อันเนี้ยลองถาม
โงเห้ง ค่ะ อ๋อ
คุณพ่อคุณแม่หรือว่าอะไรที่บ้านก่อนเนาะว่านับคี่หรือคู่อะไรเงี้ยค่ะไปค่ะตากล้องเดี๋ยวเราพาเข้าบ้านกันดีกว่าก่อนเข้าบ้านเราก็จะเจอประตูอันนี้จะเรียกว่าประตูอลูประตูอลูแล้วก็อลูสีนี้ค่ะเขาจะเรียกว่าอบขาวกระจกเป็นเขียวตัดแสงนะคะอันนี้ก็คือมันจะอยู่ในแบบมาตั้งแต่แรกแหละก็คือลูกค้าจะเลือกได้เลยว่าจะใช้เป็นอลูดำหรืออลูขาวแต่ตอนนี้เหมือนจะมีตัวนวัตกรรมใหม่ก็คือเป็นลายไม้ลายนี้ด้วยพวกอลูพวกนี้ก็จะเป็นทีมงานของบ้านรักเหมือนเดิมก็คือตัดแล้วก็ใส่ก็คือเราจะอยู่ในเครือของบ้านรักหมดเลยก็คือไม่ว่าจะเป็นอลูแล้วก็จะเป็นพวกปวก
ค่ะ อ๋อ
ปวกอันนี้ระบบปวกก็คือเราจะมีระบบปวกให้ในการใส่ระบบปวกก็คือใต้ถุนบ้านทั้งหมดเนี่ยเราจะวิ่งเป็นเส้นสายระบบปวกแล้วก็จะมีการอัดปวกก่อนที่จะก่อสร้างหนึ่งรอบแล้วก็จะมีปิดท้ายด้วยการที่ว่าเราสร้างบ้านเสร็จเขาก็จะมาอัดน้ำยาปวกให้อีกหนึ่งรอบ หรือถ้าลูกค้าอยากซื้อประกันเพิ่มก็คือในบ้านเราอาจจะมีพวกเป็นเฟอร์ไม้อะไรเยอะๆเนี่ย
อ๋อ
สามารถซื้อเพิ่มได้ให้มาอัดในทุกๆปีอย่างเงี้ยค่ะก็คือน้ำยาปลวกมันจะอยู่ได้6เดือนปีอันเนี้ยอยู่ที่ว่าอายุน้ำยาที่เราซื้ออีกทีหนึ่งค่ะอันนี้จะเป็น ห้องเขาเรียกว่าห้องโถงหรือห้องรับแขกเนาะห้องโถงห้องรับแขกถ้าเป็นในของบ้านรักบ้านรักเราจะให้เป็นฝ้าเรียบถ้าฝ้าเรียบเรานั่นไงเห็นไหมมันจะเป็นฝ้าเรียบแบบนั้นแต่ว่าในกรณีที่ลูกค้าอยากจะได้เป็นแบบฝ้าหลุม
ค่ะ
ฝ้าหลุมกี่ชั้น3 ชั้น4 ชั้นหรือว่า7 ชั้นแจ้งเราทีหลังได้เราจะคิดตามจริงที่เพิ่มค่ะ
ถ้าเป็นออกมาในดีไซน์แบบนี้แล้วถ้าเราจะเปลี่ยนหลอดไฟนี้ได้ไหมคะเอาแบบว่ามันออกเป็นสายปาร์ตี้เนาะ
อือฮึ
แล้วเราจะเอาไฟเป็นแบบวิบวับอย่างเงี้ยได้ไหมคะพี่
ได้ค่ะบ้านหลังนี้เป็นไฟวิบวับนะเอาจริงๆนี่นะคะเป็นไฟวิบวับ
ได้ใช่ไหม วิบวับเหรอ ลองทำให้ดูหน่อย
ถ้าลูกค้าเห็นนะคะสีเห็นไหม เดี๋ยวเราถ้าเรากดสีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยก็คือเปลี่ยนสีได้ตามรีโมทเห็นไหมมันจะเป็นสีเขียวสีอะไรเงี้ยค่ะมันจะเป็นไฟที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือ
อื ม ค่ะ
อยู่ที่ว่าเราจะเอาเป็นแบบ บางทีอาจจะชอบเป็นสีอื่นเนาะหลอดไฟเล็กๆก็เปลี่ยนได้เพราะว่าเราไม่ได้ fix มาเราจะให้ราคาเป็นก้อนๆมาว่าจะมีไฟดาวไลท์ถ้าเห็นกลมๆเล็กๆเห็นไหม
ค่ะ
อันเนี้ยเขาจะเรียกว่าไฟดาวไลท์
โอเค
ไฟดาวไลท์ก็คือเลือกทรงได้เลือกสีได้จะเอาเป็นทรงกลมหรือทรงเหลี่ยมหรือจะเอาเป็นแบบสี
อืม
warm สี cool white warm white อย่างเงี้ยค่ะก็คือเราก็จะส่งให้ลูกค้าเลือกตอนที่ก่อนที่จะเริ่มติดอยู่แล้วเราจะให้ลูกค้าเลือกว่าลูกค้าอยากได้เป็นสีอะไรสี
อืม
warm สี cool สีอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีแสง เขาเรียกว่ามีตัวอย่างแสงว่าสีนี้นะสี cool สี warm white สีอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
สามารถเลือกได้แล้วก็อย่างไฟสีที่เล่นใน step ฝ้านี่ก็คือเราก็จะมี step ให้เลือกเลยว่า ลูกค้าอยากได้ step หลุมเพิ่มไหม
ค่ะ
เราก็จะส่งหลุมตัวอย่างให้ดูแล้วก็ไฟตรงกลางไฟตรงกลางก็เลือกได้อันนี้เลือกได้หมดเลยค่ะหรือว่าบางคนอยากจะได้แบบหรูๆพูดได้
อัตโนมัติไม่พูดอัตโนมัติเออว่าสั่งขอเปลี่ยนสีแบบนี้แบบนี้เออ
ใช่ สวัสดีเลเซอร์อะไรอย่างนี้เนาะแต่บ้านหลังนี้ก็คือจะเป็นไฟแบบนี้แต่ในไฟมีลำโพง
อย่างนี้ ค่ะ อืม
อันเนี้ยหลังเนี้ยจะมีลำโพงก็คือ
อ๋อมีลำโพงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะมีลำโพงบลูทูธก็คือสามารถเปิดเพลงจากไฟได้
อืม
ห้องครัวบ้านหลังนี้ก็คือจะมีถึงห้องครัวเนาะห้องครัว เราก็จะให้เป็นก้อนไปเหมือนกัน
ค่ะ
คำว่าเป็นก้อนก็คือให้งบเป็นก้อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าลูกค้าอยากจะได้เป็นเคาน์เตอร์แบบบิวหรือว่าเป็นก่อแบบนี้ถ้าเป็นเคาน์เตอร์แบบในเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อันเนี้ยเขาจะเรียกว่าเคาน์เตอร์แบบก่อ
ค่ะ
ก่อแล้วก็เทแล้วก็ปูกระเบื้องแล้วก็ซื้อบาน
ค่ะ
ซิงค์พวกเนี้ยค่ะมาติดเป็นแบบบิวก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าเหมือนเฟอร์ลอยแล้วยกมาติด
ค่ะ อ๋อ
หรือว่า built-in ก็คือบิวในที่เลยย้ายไม่ได้แต่ว่าเป็นวัสดุแบบเขาเรียกว่าเป็นพวกไม้เป็นพวกอะไรเนี่ยค่ะมาบิวติดไว้แต่บ้านหลังนี้ลูกค้าเพิ่ม
ค่ะ
เป็นปูกระเบื้องทั้งหมดเห็นไหม
ค่ะ
ผนังของห้องครัวเพราะว่าข้อดีของการติดแบบเนี้ยทำความสะอาดง่าย
ค่ะ
ใช่ไหมแค่เราเช็ดแต่ถ้าเราเป็นสีแบบธรรมดาไม่ได้แล้วนะเราต้องมากิ้งสีใหม่นะ
ใช่ใช่ใช่แค่เช็ด ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วหลังนี้ก็จะมีเพิ่มเป็นตู้เนี่ยค่ะตู้
ถ้าเราจะเปิดแบบว่าหน้าต่างติดรอบด้านนี้เลยได้ไหมคะแล้วเอาตัวนี้ไปไว้ฝั่งนี้ได้ไหม
ได้เราสามารถดีไซน์ด้วยกันได้เลยว่าอยากจะย้ายยังไงอย่างเงี้ยค่ะสามารถเปลี่ยนแปลงได้เพราะเราออกแบบตามความต้องการของลูกค้าอยู่แล้วไปค่ะเดี๋ยวเราพาไปห้องนอน
ได้ใช่ไหมคะ
อ๋อโห พี่น่าจะไม่เหมาะกับสีนี้เท่าไหร่มาค่ะ <laughs> ห้องนอนก็คืออย่างที่เบนซ์บอกก็คือ สามารถเลือกสีได้ในข้อกำหนดของเราก็คือจะมีแค่ อย่าเกิน5สีนะเพราะมันจะดูเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะเป็นลุ้งเกินไป
ลงกัน <laughs> ในห้องเดียวห้ามเกินห้าสีใช่ไหมคะ
<laughs> มันจะเกินมันจะ ใช่ มันจะแบบ
ค่ะ
มันจะเบื่อง่ายอะไรเงี้ยค่ะก็คือเราจะ
ใช่
ให้ลูกค้าเลือกในกำหนดที่ว่าอย่าเกิน5สีนะอย่าเกิน7สีนะอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็จะมาห้องนี้ห้องนี้ก็จะเป็น ห้องสีน้ำเงินเห็นไหม
อืม สีแสบตามาก
อย่างที่พี่บอกว่า ฝั่งนู้นสีชมพูหลังนี้สีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถเลือกสีได้การเลือกสีพื้นที่เราเหยียบนี้น้ำหวานรู้ไหมว่ามันคือพื้นอะไร
ไม้แต่น่าจะไม่ใช่ไม้
มองเหมือนไม้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะมันคือพื้น
ใช่ค่ะแต่มองเหมือนไม้
SPC ข้อดีของมันก็คือกันน้ำกันปลวกกันไฟคำว่ากันไฟไม่ได้แปลว่าเอาไปเผาไฟแล้วไม่ไหม้นะคะคำว่ากันไฟคือทนความร้อนได้ในระดับหนึ่งเนาะก็คือไม่ใช่วัสดุที่มันนำไฟอะค่ะนำไฟเนาะเราเคยเหยียบบนพื้นกระเบื้องไหมมันจะเย็นใช่ไหม
ค่ะเย็น
มันจะเกิดการสะดุ้งหรือว่าอะไรเงี้ยอันนี้พอเวลาลงมาปุ๊บมันก็จะแบบ มันไม่เย็นมากอ่ะมันจะแบบ
เหมือนอุณหภูมิห้อง
ใช่มันจะเป็นอุณหภูมิห้องที่ว่ารู้สึกว่าเหยียบมาปุ๊บแล้วมันอุ่นอะไรเงี้ยค่ะ
อุณหภูมิห้องค่ะ ค่ะ
บ้านรักก็เลยจะใส่ตัวเนี้ยไว้ให้ในทุกๆห้องและทุกๆหลังนะคะแต่สามารถเปลี่ยนได้
ค่ะแล้วห้องนี้มีห้องน้ำในตัวใช่ไหมคะ
อ้าวลืมโอเคค่ะ ไปเปิดพาเข้าไปเลยค่ะ
อ่ะเปิดอ่ะได้ค่ะห้องน้ำสวยเลย
ห้องน้ำนะคะห้องน้ำของเราเนี่ยจะเป็น Design by Home Pro ก็คือเราจะ contact กับทาง Home Pro ให้ลูกค้าและลูกค้าเข้าไปเลือกลายกระเบื้องที่ Home Pro
อ๋อ
แล้วทาง Home Pro จะ ใส่ใน 3D ให้เราเห็นว่าออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะพอเวลาเห็นแล้วปุ๊บโอเคตกลงเราก็จะสั่งซื้อกระเบื้องแล้วก็มาทำให้เลย
ค่ะ
อยากจะได้ช่องสบู่ฉากกั้นหรือว่าวางตำแหน่งตรงไหนอะค่ะเพราะว่าเราจะวางตามที่ลูกค้าอยากได้อยู่แล้วหลังนี้มีกี่ห้องน้ำนะ3ห้องน้ำ3ห้องนอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
3ห้องน้ำ3ห้องนอนเดี๋ยวเราพาไปอีกห้องนึงก็คือเป็นห้องนอนห้องที่3แต่ว่าห้องนี้จะเป็นแบบเขาเรียกว่า walk in closet หรือเปล่าสำเนียงว่าฝรั่งไม่ค่อยได้นะคะเดี๋ยวเราพาไปในห้องน้ำในตัวก่อน ห้องน้ำห้องนี้นะคะจะมีห้องน้ำในตัว แล้วก็ มี ห้องแต่งตัว เพราะว่าตรงนี้ก็จะวางตู้เสื้อผ้าวางอะไรได้อย่างเงี้ยเนาะมีห้องน้ำในตัวจะมีการเล่น step โซนเปียกโซนแห้งที่ตากล้องเหยียบ เพราะว่าในการที่เราโซนเปียกก็คือเวลาเราอาบน้ำมันก็จะเปียกในโซนเปียกอย่างที่ตรงที่ห้องก็จะมีช่องสบู่ช่องอะไรพวกนี้สามารถเพิ่มได้ค่ะในห้องน้ำสามารถออกแบบได้ เพราะว่าเราจะเทียบราคาจากราคาก้อนเราจริง ๆ ที่มีให้ค่ะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเพิ่มเยอะหรือเพิ่มน้อย เราสามารถเทียบราคาให้ลูกค้าดูก่อนได้ แล้วก็ห้องน้ำอีกห้องนึงนะคะ ห้องที่ 3 ห้องน้ำที่ 3 แล้วค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำที่3แล้วจะเป็นห้องน้ำรวม เวลาแขกมาปาร์ตี้ตรงนั้นเข้าห้องน้ำตรงนี้
สะดวกสบายใกล้ห้องน้ำ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเจ้าของบ้าน เพราะว่าเราสร้างบ้านนี่คือเราจะเรียกอย่างเดียวคือคุณพงศิษฐ์คุณพงศิษฐ์เนี่ยคุณพงศิษฐ์คนไหนคะคนนี้นะคะที่เราโพสต์ไปว่าเจ้าของบ้าน owner คือคุณพงศิษฐ์นะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นคุณแม่เนาะ
ตาหล่อๆนี่แหละครับพงศิษฐ์ครับ
แต่
<laughs> พงศรีคัมภีร์ใช่ไหมคะ
คนหล่อๆนี่แหละคุณพงศิษฐ์
ต้อง เขาต้องว่าคนเขารอครับคนอื่นบอกว่าเขารอหรอก
<laughs> คนแถวนี้นี่ ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ คุณพงศิษฐ์นะคะส่งน้ำทุกบ้านเลยค่ะ
ดื่มน้ำดื่มพาวๆครับเนาะ
<laughs> อันนี้เราก็จะมาถามความรู้สึกในเขาเรียกว่าที่ผ่านมาใน 5 เดือนที่เราสร้างบ้านกันมาเนี่ยว่าการก่อสร้างของเราหรือขั้นตอนในการก่อสร้างของเราเนี่ยดีหรือว่าประทับใจหรือว่าไม่ประทับใจตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ประทับใจครับ เพราะว่าเขาแท้อยู่บริษัทบ้านรักนี่มันทำด้วยฝีมือจริงๆ
ทำดี
ดี ก็แล้วก็เจ้าของบ้านก็บ่ได้ จู้จี้จุกจิกปล่อยสลาเป็นทำตามสบายเนาะบ่เคยมาจู้จี้จุกจิกฝีมือก็ดีมากสุดยอด
ค่ะ ค่ะในการไปเลือกโฮมโปรเลือกของที่โฮมโปรนี่ยุ่งยากไหมคะเวลาไป
บ่ได้ยุ่งยากเนาะก็บ่เป็นกบริการดี
เราก็แยก แยะเวลาไป
ค่ะ
ก็บ่เป็นกบริการดีเป็นแนะนำดีบริษัทก็โอ้สุดยอด
แต่เวลามาเก็บเงินทีไรคุณแม่บอกเอาไปอีกแล้วเงินนี่
เพราะว่าเงินมันมีน้อย
แฟบไปหมดแล้วไง <laughs> แฟบไปหมดแล้วไง
มาเอาอีกแล้วมาเอาเงินอีกแล้ว แต่ว่าบ้านหลังนี้ลูกค้าสร้างเงินสดนะคะมันสร้างเงินสดทั้งหมดเลย หน้าบ้านเขาเรียกว่าหน้าบ้านติดถนนหลังบ้านติดเขาบ้านไม่ได้ติดธนาคารนะคะ ทุกคนบ้านหลังนี้สดเลยนะคะ
เงินมันมีปัญหาสักเตี้ยมึงก็
ไม่มีปัญหาเลยแค่
อยากได้ตอนไหนจ่ายตลอดเนาะครับเนาะ
สุดยอดมากเลยค่ะบ้านหลังนี้คือ
เข้าใจเวลาไปป้นเข้ามาไง
งานเสร็จเบิกเงินได้ปุ๊บเลย <laughs> เบิกปุ๊บได้ปั๊บเลยนะคะ
บ่มีคัดใจลูกค้าเลยอยากได้ตังค์ก็จ่ายตลอด
ใช่ค่ะจ่ายให้ตลอดเลยไม่มีขัดไม่มีปัญหาเรื่องเงินเลยนะคะ
ครับ บ่มีคัด บ่มีครับ
ของเราจะมีการประกันอยู่แล้วเนาะก็คือเดี๋ยวดูว่าประกันหลังการขาย ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นอย่างสมมติว่า บ้านอ่ะมันต้องมีอยู่แล้วพวกรอยร้าวรอยอะไรเงี้ยเนาะก็คือแจ้งเป็นได้ในกรณีที่ว่า1 ปี 2 ปีเรามีประกันเข้ามาเก็บให้อยู่แล้ว
บ้านหลังนี้ถือว่าโอเคแล้วใช่ไหมคะถือว่า
ครับโอเค
ถูกใจพ่อไหมคะ
ถูกใจพ่อไหมคะ
ถูกใจครับ
อันนี้คือลูกที่ต่างประเทศเป็นคนเลือกแบบมาให้แต่ว่าไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้บอกว่าต้องรอคุณพ่อตัดสินใจก่อนคุณพ่อกับคุณแม่ตัดสินใจก่อนเพราะว่าตอนแรกแกส่งมาว่าเดี๋ยวขอแกเลือกแบบบ้านก่อนใช่ไหมคะอันนี้คุณพ่อกับคุณแม่เป็นคนเลือกแบบเลยใช่ไหมว่าขอเป็นบ้านชั้นเดียวนะ แมวบ้าน2 ชั้นเนาะอันนี้คือแบบสร้างให้คุณพ่อกับคุณแม่เลย
เพราะที่บ้านเรามันกว้างขวางอีบ่ได้เลยถ้าว่าที่แคบๆจะเอาสองชั้นเหมือนกันแต่ที่เรามันกว้างก็เลยเอาชั้นเดียวไปก่อน
ค่ะ นี่ขนาดชั้นเดียวแบบกว้างๆเลยนะคะยังไม่เต็มพื้นที่เลยนะยังเหลือแบบเทลานแบบคุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวเทลานเพิ่มนิดหน่อยเราก็นึกว่านิดหน่อยนะคะทุกคนถ้าทุกคนเดี๋ยวเราไปดูใน
ค่ะ อืม <chuckles> อืม ไม่นิดหน่อยแล้วค่ะ <chuckles>
กว้าง
โดรนดูนะเท่าที่บินโดรนไปนี่อันนี้ลาน
ค่ะ
ทีแรกจะออกไปอีก
ตากข้าวเลยโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอขอบคุณ คุณพ่อพงศิษฐ์แล้วก็คุณแม่มากเลยนะคะที่ไว้ใจทางบ้านรักนะคะเดี๋ยวเราจะดูแล
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
ตลอดอยู่แล้วมีอะไรขอให้แจ้งมาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูให้
ดูแลด้วยดูแลด้วย
เดี๋ยวมีอย่างเดียวเอิ้นหา
เพราะว่า บ้านหลังนี้มันมี
ได้เลยค่ะ
คือว่าจะเอาตังค์ก็ให้เลยคือเลย่บ่มี
ใช
ไม่
งอแง
ใช
ไม่มี
บ่
่
งอแงไม่มีปฏิเสธ
มีงอแงก็ บ่มีปฏิเสธ
<chuckles> แถมเหล้าขาวไหมคะ
แม่เป็นว่าจะเอาตังค์ก็วิ่งไปกดเงินให้อย่าง
<chuckles>
ไปถอน
ตลอด
นี่จ่ายเงินสดนะคะไม่มีโอนนะคะ
ครับ
อืม
เงินสดเราต้องมานับที่หน้างานนี่เลยเบ้นขอขอบคุณคุณพ่อแล้วก็คุณแม่มากๆเลยนะคะเดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเบ้นขอลาทุกคนไปในตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวเบ้นขอฝากรหัสบ้านเนาะบ้านหลังนี้นะคะ
อืม คุณแม่มากนะคะ
1BR21021-10 นะคะขนาดบ้านนะคะหน้ากว้าง 14 เมตรลึก 13.5 เมตรค่ะพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่189 ตารางเมตรค่ะราคาก่อสร้างอยู่ที่ 2.72 ล้านบาทนะคะก่อสร้างในปี 2021 แล้วก็เสร็จในปี 2022 แล้วก็จะขึ้นบ้านใหม่ในเดือนหน้าแล้วเดี๋ยวเราจะมา
วันที่ 3ครับ
ดูว่าโต๊ะจีนของคุณพ่อ100 โต๊ะนะคะว่าจะมีเยอะขนาดไหน
มา สั่งไปแล้วเดี๋ยวนี้จองมาดิกี้เนี่ย จองมาสดๆร้อนๆเดี๋ยวนี้100 โต๊ะ
รำวงย้อนยุคมีไหมคะ
100 โต๊ะโอ้ต้องมีดนตรี
มีดนตรี
ดนตรีย้อนยุคเลยเนาะ
ได้ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันใน YouTube นะคะเดี๋ยวขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ